อืมต้มน้ำเชื่อมให้มันเหนียวก่อนเนาะ
ให้จุ่มน้ำแข็งก่อน ก็จะสีสวยอย่างนี้ก็สีเหลื่อมๆจุ่มน้ำแข็ง
อุ้ยจุ่มเบิ่งยาจุ่มเบิ่ง
น้ำแข็ง
ครับมันได้ก็เป็นแท้แล้วปะเนี่ยเนาะ
อืม
ซิมไหมเด้อกล่องมาซิมเด้อ
เอามาจุ่มระหว่างรอตัวนั้นแข็ง
เขาเรียกอะไรนี่
ถังหูลู่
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 ใช่
ไม่ต้องไปถอดนี่ออก
ทำแบบงบน้อยแบบประหยัด
ทดลองก่อน
ใช่
ทดลองวิทยาศาสตร์ได้ไหมนี่
อืม
นี่นี่
เนี่ยเป็นแล้วน่ะอือหือโอ้แสดงว่าได้แล้ว
นี่ถือว่ากรอบแล้วอย่างนี้ ถือว่าผ่านแล้ว
อืม
เนี่ย
โอ้เอามากัดเบิ่งจะคำหนึ่งเอาเด้อ
อ่าถือว่าแข็ง
อืมสองวง
ใช่ไหม
สองวงก็วงละยี่สิบ
อืมกรอบ
สองสี่หกแปดสิบสอง
อืม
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 แต่เขาทำไม่กรอบขนาดทำไมเขาทำ
กรอบเนาะ
อืม
นี่แล้วจะเป็น
ถังหูลู่
ใช่